พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานีแห่งใหม่ทางตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาชาวกรุงเทพมหานครในยามนั้นมีความหลากหลายทั้งชาวบางกอกชาวกรุงธนบุรีที่อยู่อาศัยมาแต่เดิมชาวกรุงเก่าที่อพยพโยกย้ายกลับมาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนณเมืองหลวงแห่งใหม่นี้ รวมทั้งผู้ที่มาช่วยสร้างพระนครและผู้ที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารจากเพื่อนบ้านใกล้เคียงทินทานบ้านเรือนของชาวกรุงเทพแต่เมื่อแรกสร้างพระนครจึงมีทั้งย่านชาวไทยพื้นถิ่นและย่านชนต่างภาษาที่อพยพเข้ามาร่วมอยู่อาศัยโดยมีชื่อเรียกตามลักษณะของการทำมาหากินตามกลุ่มชาติพันธุ์ และตามบ้านเมืองที่เคยอยู่อาศัยกันมาแต่ก่อนเช่นทรงโปรดกล่าวโปรกระมมให้ชุมชนชาวจีนของพระยาราชาเศรษฐีอยู่ที่สวนตั้งแต่คลองวัดสามปลืม้มจนถึงคลองวัดสำเพงทรงโปรดให้ชาวเขเมรเข้ารีดไปอยู่กับพวกเชื้อสายโปรโตุเกสที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายแคทอลิกเหนือวัดสมรายหรือวัดราชาทิวาส และเรียกชื่อบ้านว่าบ้านเขมร้ใกล้ๆกันนั้นเป็นชุมชนชาวยวนเข้ารีดเรียกว่าบ้านยวนอีกกลุ่มหนึ่งคือชาวลาวซึ่งได้ตั้งบ้านเรือนอยู่ในหลายท้องที่เรียกว่าบ้านลาวเช่นบ้านลาวย่านบางไส้ไก่ย่านบางขุนงพงย่านบางยี่ขันและบ้านช่างหล่อหลังวัดระคงยังมีกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่ อีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาพึ่งพระมรมโพธิสมพารแห่งสยามประเทศคือชาวมอนหรือชาวรามันทรงโปรดให้มาอยู่รวมกันยังมีความสุขที่สามโคกปทุมธานีปากเกร็ดนนทบรุรีและโปรดให้ประกอบอาชีพทำอิดปั้นหม้อทำไรท่ทำนาตามความถนัดที่มีมาแต่ดั้งเดิม สำหรับคลองบางกอกใหญ่ทั้งสองฟากเป็นย่านที่อยู่ของชาวมุสลิมที่มีมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาทรงโปรดพระราชทานที่ดินสำหรับตั้งมัสยิดกุดีหลวงนอกจากนี้ยังมีชุมชนเรียกชื่อถิ่นย่านที่อยู่ตามการประกอบอาชีพและแหล่งการค้าเช่นบ้านผานถมทำเครื่องถมอยู่บริเวณหลังวัดปรินายก ย่านตีทองตีทองคำเปลวเดิมเรียกว่าบ้านช่างทองตั้งอยู่ตั้งแต่ถนนตีทองถึงสี่แยกข้อกวัวบ้านดอกไม้ลังวัสดสเกตทำดอกไม้ไฟหรือดอกไม้เพลิงบ้านบาททำบาทเหล็กด้วยวิธีดั้งเดิมคือการขึ้นรูปด้วยมือเชื่อว่ามีมาตั้งแต่แรกสร้างกรุงเทพมหานครและบ้านครัวที่มีความชำนาญ ในการทอผ้ากรุงเทพมหานครเมืองแห่งความสันติสุขร่วมกันได้ผ่านช่วงเวลาแห่งการสร้างบ้านแปลงเมืองมานานกว่า200ปีโดยมีทั้งชุมชนพื้นถิ่นและต่างชาติต่างภาษามาอยู่ร่วมกันและก่อร่างสร้างเมืองให้เจริญก้าวหน้าตามยุคสมัยเป็นมหานครแห่งความสุขและความปลอดภัย มาจนถึงทุกวันนี้ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณพระเมตตาที่คุณแห่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระราชบิดาแห่งพระบรมราชจัก,กรีวงศ์